สวัสดีจ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า มื้อนี้เฮามาเบิ่งเขา หน้าไก่จ้า เฮาวานวังวันที่แปด มิถุนาจ้ามื้อนี้กะ ครบเดือนหนึ่งพอดีจ้า เขากะงามอยู่จ้า หญ้ากะงามคือกันจ้า ทั้งเขาทั้งหญ้าขาดแตะน้ำจ้า นี่ข้าวเหนียว งานใหญ่นั่นติดข้องอีสานเขียวกะข้าวเหนียวคือกันจ้า ทั้งนี้กับข้าวเหนียวคือกัน อีกสองงาน นี่กับข้าวเหนียวจ้า งานเทิง กับงานคางคางนี่ ค้นคอยนี่กับข้าวเหนียวจ้า เทิงขึ้นไปทั้งโคกพูนทั้งสะพูนก็เป็นข้าวเจ้าดอจ้า งามอยู่จ้า ขาดตะน้ำจ้า
เนี่ยมาบางหันมันบ่ค่อยอันนี้มันบ่มีเขาเนาะหม้องนี้เนาะ
ได้เดือนหนึ่งพอดีงามอยู่เนาะจ้าเนาะ ทั้งเขาทั้งหญ้าจ้า ถ้าแม่นมีน้ำมาขังเนี่ยโอ้ยงามคักจ้า อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเลยล่ะจ้า งามคักงามแน่
อืมเนี่ย
หญ้า
ช่วงใดก็เอามาเบิ่งมันบ่ขึ้น
นี่เด้เรามาสับผักนี่เด้
มันได้ขึ้นแล้วตัวนี้
นี่เด้เราเอามาเห็ดหยอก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  เออมันเกิดอยู่ตรง มองนี่ว่ามันบ่เกิดเลยเอามาสาม อู้ที่เห็นเห็นอยู่นี่เบิ่งดีๆได้อจ้ามีแต่หญ้าได้อจ้า
โอ้
ทั้งหญ้าทั้งเขาละจ้า ทั้งผักบุ้งน้ำจ้า ผักอิหยังน้ำหนามเนาะ
หึ เขาก็หลายหญ้าก็หลาย
หญ้าก็หลายเขาก็หลายจ้ะ ผักบุ้งก็หลายจ้ะ
ผักบุ้งก็หลาย
ผักบุ้งก็หลาย
มาทางใดล่ะผักบุ้ง
จังหวะ วานหนึ่งได้สามจ้ะ ได้ทั้งฉาได้ทั้งหญ้า
อันอันนี้เขาเขายังกับเขานกบ่หยังเขาเอิ้น
ได้ทั้งผักบุ้ง บ่
หึ นี่ไหม
ได้ทั้งเขาอีหยังบ่ หญ้า ว่าแม่นหญ้าเนียนหรอก
เอาหนาอยู่ไปไปให้เขาตัด
อืม
จ้างเขาตัดอีก
เขา ที่เบิ่งเบิ่งนี่มันไม่แต่หญ้าเด้ หญ้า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 
นั่นทีละ
หญ้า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 สร้างมัน
เขาก็มีอยู่นี่นี่
เขาก็มีนี่ นี่เด้เขาก็เหลืองเหลืองนี่เด้
เออ
ที่เห็นน่ะเขาเหลืองเหลือง
ขึ้นไปเทิงบ่นั่น
ไปเขาลัดกันทางนี้ มาเบิ่งงานนี่ ติดคล้องจ้ะ เรื่องหญ้าเรื่องหมักง่าน้ำ เรื่องต้นหมักพริกเอาสู้กันไป สู้กันไปนะจ๊ะข้าว เขาเก่งอยู่แล้วล่ะมันตั้งไหนเขาก็ต้องชนะ
เขาก็หลาย
หญ้าก็หลาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็หลาย
ยางพาเขาเลย
อืมย่างอยากอยากบ่บาปดอกเนาะ ยายผู้ขาบาปนี่นะนะค่ะ นี่
โอ้เนาะ
อืม
จักหน่อยก็ให้เขามาตัดติมันขึ้นเต็มอยู่พุ่นน่ะ ซ่ามันอ่อนเนาะ
มองนี่ มองนี่ อัน หญ้าพระราชาเกิด เบิ่งสังเกตพระราชาเกิดนี่สิบ่ค่อยมีหญ้าอื่นเลยเนาะ
อืม หญ้าพระราชา นี่บ่หญ้าพระราชา
หญ้าพระราชา กันหญ้าพระราชินีก็สิเป็นจังหนึ่งอีก ถ้าน้ำมามันสิตายบ่ล่ะ
บ่เหลือ
ฮะมันคือจะเหลือบ่
บ่เหลือ
บ่เหลือนี่คือหยัง
เขา
เอาบ่เหลือบ่ นี่คันแม่นเอาถอนตอนนี้ก็ได้ มันยังหลายเกิน เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆออกก่อนเนาะ ตามหากมันว่าท่านหลาย อันนี้นี่ยาขี้ไก่เดียนนี่ยังคักเลย โอ้จังแม่นมันอุดมสมบูรณ์คัก บัดเฮาไปว่านหญ้า
แต่ได้เขา
บัดบ่ได้เขาเด้ว่านเขาได้หญ้า ว่านแต่หญ้าก็ได้แต่หญ้าเด้เห็นบ่เขาเจ้าปลูกหญ้า เขามันบ่เกิดนำ แต่ว่าเฮาว่านเขาได้หญ้า ถือว่าเฮาได้กำไรเด้ เขาก็ขึ้นน้ำ เอาให้ฝนมากันเฮาจังมาถอน นี่มองนี่งามเลย นี่ดิ
นี่ได้งามเลยเห็นไหม
นี่หญ้านี่นี่หญ้าพระราชาเห็นไหม
เออ โอ้เนี่ยพวกเที่ยวนี่งามเลย
อือ
มันย่างเหยียบเพราะอะไร
นี่คือมีคนมาเหยียบทางก่อน ไม่เชื่อ โอ้พ่อ
เป็นยัง
พ่อค่ะ
หาหน่อไม้อีก
หาหน่อใหม่กันเด้อยายโปรดมีบ่ ยายโปรดยายกวาง ผู้เฝ้าหน้าให้ ดูแลหน้าให้ โอ้ยนี่นอนนี่งามค่ะ งามคักเลย หาถึงหอดโค เก็บเอานะ
เอาเขี่ยวมาอีกแน่
เดี๋ยวเบิ่งแน่ นี่ก็น้อยอยู่บ่
อืม
เอาอยู่บ่
เอาเลิก
เอาเลิกๆมันก็บ่ทันได้เป็นหยัง เดี๋ยวเราไม่จะขาดเลย เห็นบ่
ๆกำลังขึ้น
จุปุกิกิ จุปุกิกิมาไงนึง เอาบ่
กำลังหวานหวานมา
หวานหวาน หลายอยู่
ขึ้นข้างในครับ
เอาอยู่บ่
หลายอยู่
มันบ่มาพด คันมันเกิดใหญ่ก็ใหญ่คักเลย มันเอาง่าย อ่ะ น้อยใหญ่คัก เอา โอ้ย หลายอยู่
ใส่อีกอันหนึ่ง
อ่ะ
ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
พี่
เอาเอาได้ปะล่ะ
เอาได้บ่ล่ะ
หัวเขาทั้งคนดีกว่าทั้งคนใดใส่กว่า
บ่ทางนั้นมันมีหนาม
บ่ เอา
อันเฮาเอาเสียมมานะเรื่องของเรื่อง เฮาเอาเสียมว่าง
ได้
งาม มันตะหวาน เออ มือสวย เอาบ่นอนนอน
ตัวเคลียร์ตัวนั้นออกกันดีละ ใบมันครับ โอ้
คุ้มคุ้ม ก็ได้หน่อไม้เมื่อน้ำจ้า จากงานนี้ไปถึงผุ่นน้องผุ่นก็เป็นข้าวเจ้าเลยจ้าข้าวเจ้าก็งามอยู่จ้า ขาดแตะน้ำย่างเดียวจ้า งามอยู่ สม่ำเสมออยู่เนาะ มันเป็นปลาในจักหน่อยจ้ะ สมชื่อว่าโคกละจ้า หน้าโคกละจ้า นี่ก็เขาเจ้าเมดละจ้านี่ไปนี่ขึ้นไปนี่
เขาเจ้าดอ คุณได้เบิ่งงานเหลียมบ่
ต้องเบิ่งดอกงามอยู่อุ้ยบักโม่เขาบ่กินแล้วเขาหวานเห็นบ่
เอาบ่ไป เออแตงโม
บักโม่ก็งามให้ได้กินบักโม่ก่อนบ่ สองขุม อันนี้ว่านเขาได้เทิงบักโม่ ได้เทิงหญ้า ได้กินอยู่ได้น่ะ
เขียวดี
ถ้านี่ก็วานอยู่ได้คือบ่เห็นเกิด จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ได้จ้าฝากกดไลค์กดติดตามในได้จ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า ที่สำคัญอย่าขามโฆษณาได้จ้าบายบาย ถ้านี่ก็วานอยู่เด้คือว่าเกิดบักแตงโม